ไม่เป็นไร ระหว่างนี้เราถ่ายวิดีโอไปเลย
ฉันถ่ายไปแล้ววิดีโอ รอบนี้ฉันถ่ายหมดแล้ว
ดอยอิน โทษนะครับ ก็คงต้องเดินขึ้นกระไดแหละเอ้ย หรือว่าจะขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้นะบันไดเลื่อนมี
เขามีขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง
ไม่เป็นไร หมายถึงว่าเราขึ้นกระไดเลื่อนตรงนั้นไง โอ้ สวยด้วย น่ากลัวด้วยครับ สถานที่นี้
อย่าส่องมั่วนะเฟิร์สมึงก็จะสะดุดหน้าคว่ำลงไป
ขึ้นมาสูงด้วย
ฉันอ้วกเลยนะ
47 กิโล ขึ้นเขา 47 กิโล ขับรถเหนื่อยเลยอ่ะ สูงด้วยสิ ทางก็ชันด้วยอ่ะ สูงกว่าดอยสุเทพอีก โดนปรับอีก โอ๊ย ครบสูตรเลยอ่ะ ครบสูตรเลยอ่ะ
ถ่ายเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวไปน้ำพุร้อนนี่ นี่จะอีกฟากนึงไปอีกฟากนึง
น้ำสะอาด น้ำฝั่งนี้
มาส่งน้ำพระ
เราส่งน้ำ จะถ่ายอ้อส่งน้ำพัดหน่อยนะคะ
ถ่ายเป็นวิดีโอนะ พี่ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะ
ร้อนเอากล้องนี้ค่ะ
นี่หามือกูถือกุญแจรถป่ะไม่มี
อ้าวมาเลย เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับไป หอมไหม
ตอนนี้ มาไม่ได้ก็ได้นะ
ถ่ายวิดีโอตอนส่งน้ำ
อ๋อพอดีเลยอ่ะ
ถ่ายวิดีโอตอนส่งน้ำไว้นะ
ถ่ายรูปด้วยอ้าว
แต่ว่าต้องไม่มองกล้อง
หนึ่งสองเจ้า
นี่วันอ้อเลยปังประจำ
อ้อมายืนถ่ายพี่หน่อย ไม่ใช่ถ่ายนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยวิดีโอ
มันวิดีโอ
จับไว้เฉยๆ
มา ถ่ายถ่ายกล้อง
ถ่ายแต่กล้องงอกไง
ใช่ไหมคะพี่ช้าง อืมสวยค่ะสวย อธิษฐานด้วยนะคะ เฮ้ยมันออกเสียงใช่ไหมคะ
อ่า ฉันบ้างถือให้ฉัน อ่ะอ้องอ้อ
นี่วิดีโอเหรอ
เออวิดีโอก็หันดีๆดิ ใส่แว่นดีป้าหรือไม่ต้องใส่ ผิวเกรียมเลยค่ะ เกรียมเลย
โอ้ ขอมากเลย
อ้อถ่ายยังเดี๋ยวอ้อไปด้วย
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายตอนสระตอนราดน้ำมานะ
ตอนตักตอนลาก
โอเค โอเค โอเควิดีโอไม่ต้องเก็บ อ่ะเฟิร์สมาต่อเร็วๆวิดีโอเธออะ ต่อเลย
เดี๋ยวเราขึ้นกระไดเลื่อนไปเนาะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวหนูถือวิดีโอไปก่อนค่ะ
อ๋อ ไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาลงมาก็ได้ค่ะ
อ้อถ่ายรูปด้วยสิกล้องเนี่ย
อ้าว
กล้องเนี่ยเหมือนที่พี่ถ่ายให้เราอะ
น้ำมือหนูจะถืออะไรคะนี่